ก็สวัสดีครับสวัสดีนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมไอ้กฤษณะนะครับ ก็มีนะครับสูตรใหม่นะครับเพื่อนๆนะ เป็นสูตรใหม่นะครับเลขวิ่งล่างตัวเดียวนะครับสองสูตร อ่า บอกก่อนครับว่าสูตรเก่ามันรูดนะครับแอดก็เลย หาสูตรใหม่เข้ามาแทนนะครับนะ สูตรใหม่จะใช้ก็พิจารณากันด้วยก็แล้วกัน นะครับนะสูตรใหม่นะครับนะก็พิจารณา กันด้วยก็แล้วกันนะครับนะสูตรทุกสูตรนั้นนะครับมันเป็นเพียงแค่การคาดคะเนเท่านั้นนะก็ ใครที่อยากจะ เอ่อนำไปใช้ก็พิจารณานะครับ แอดไม่ได้ฟันธงว่าจะมานะครับนะก็ ดูเป็นแนวทางว่ากันไปตามสูตรการคำนวณของตัวเลขนะครับนะ นะครับ บางงวดก็มาครบ บางงวดก็ แยกกันมานะครับก็มีนะก็แล้วแต่ ผลการคำนวณตัวเลขที่ได้นะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนนะครับวิดีโอนี้นะครับจะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับตัวเลขที่ได้นะครับ ที่ได้นะครับเป็นเพียงการคำนวณย้อนหลังเพื่อหาสถิตินะครับก็ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับก็โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเข้ากลุ่มนะเพื่อนๆนะ ไอ ดี ไลน์ ครับ เอส สาม ศูนย์ เก้า พี เค จี โอ อี บ้านมั่งมีหกหกนะครับแอดไลน์ไปเป็นเพื่อนกันพูดคุยกันนะครับ มาดูสถิติกันฮะเพื่อนๆนะครับมา ก็สูตรหนึ่งกับสูตรสองนะครับ สูตรหนึ่งนะครับ สูตรหนึ่งเราได้เก้าสูตรสองเราก็ได้ศูนย์นะครับมานะครับ สูตรสองได้ศูนย์เพราะวันออก ศูนย์เก้านะครับ ศูนย์เก้านะครับมา ครบนะครับทั้ง สองตัวเลยนะครับมาเข้าสองตัวเลย นะครับจับคู่ได้ถ้ามาแบบนี้นะครับ จับคู่ได้เลยนะครับเพื่อนๆนะ นะครับจับคู่ได้เลยนะครับจับคู่ เป็นคู่เด่นได้เลยตัวเดียวนะครับ งวดแรกผ่านมานะครับ มาดูในงวดถัดมานะครับสูตรหนึ่งได้สามสูตรสองได้สามถ้าแบบนี้ชนกันนะครับก็มาตัวเดียวแน่นอนถ้ามาชนกันนะครับอ่ะพอเราออกสี่สามครับ นะ แบบนี้มาตัวเดียวนะครับเพื่อนๆนะครับ แบบนี้มาตัวเดียวโอ้ย เอ็ดไปวง ต้องมาแบบนี้ถึงจะถูก <laughs> วงผิดเลยฮะ เดี๋ยวหาคำ ปากกาลบคำผิดก่อน มันต้องเข้าตัวเดียวสิ ตัวเดียวนะครับ ก็ก็ที่เลขสามนะ งวดที่สองครับเพื่อนๆนะ เป็นงวดที่สอง มาดูในงวดที่สามครับ สูตรหนึ่งได้เจ็ดสูตรสองได้เก้าจับคู่เดียวครับเพื่อนๆ เจ็ดเก้าอ่ะมาครบนะครับอันนี้มาครบเลยถ้ามันแยกกันมาแบบนี้ นะครับก็ถือว่ามาครบนะครับนะถ้ามันแยกกันมานะครับ ถ้าแยกตัวเลขแยกกันมาเนี่ย ก็จะมาครบนะครับมาครบในสอง ล่างเลยนะครับนะ ก็ไม่แน่ครับสถิติย้อนหลังนะครับทำยังไงก็ถูกนะครับนะ บางคนไม่เข้าใจนะออกมาออกแล้วแม่นแจ็คก็ แม่นสิครับเพราะว่า มันเป็นสูตรใหม่เราคำนวณย้อนหลังให้มันถูกนะครับนะ เราคำนวณย้อนหลังให้มันถูกนะครับมันก็ถูกนะครับไม่ให้มันถูกมันก็ไม่ถูกนะครับนะ ก็พึงพิจารณากันด้วย นะครับ ในส่วนของงวดต่อมานะครับนะ ในส่วนของงวดต่อมานะครับ เอ่อ นะครับมาดูงวด ต่อมานะ สูตรหนึ่งได้เจ็ดสูตรสองได้แปดนะครับ ผลออกเจ็ดแปด นะครับ นี่ฮะเพื่อนๆก็มาครบสองตัวเลย มาครบ ทั้งสองตัวเลย นะครับนี่ เจ็ดแปด นะครับสี่งวดติดด้วยกันนะครับเพื่อนๆอ่ะ ทีนี้มาดูในสูตรส่วนของวิธีคิดและวิธีทำ นะครับในส่วนของวิธีคิดและวิธีทำ นะครับอ่ะ เดี๋ยวขอ ดูผลการออกรางวัลก่อนแป๊บนึงนะ ลืมนะครับลืมว่ามันออกตัวใด อ้าวสมุดผมหายไปไหน สมุดอ่ะก็ สูตรที่หนึ่งนะครับก็จะใช้ สูตรที่หนึ่งก็จะใช้รางวัลที่หนึ่งมาตั้งนะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆใช้รางวัลที่หนึ่งมาตั้งเนาะ ก็จะเป็น เก้า เก้า เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด หก สอง หก แล้วก็ ห้า เจ็ด หนึ่ง อันนี้คือครั้งที่หนึ่งนะครับนะ ก็จะใช้หลักหมื่นนะครับคือเลขเก้า นะครับ แล้วก็สามตัวหมุนครั้งที่หนึ่งนะครับก็จะมีหลักสิบหนึ่งครั้ง หลักหน่วย หมุนครั้งที่หนึ่งสามครั้งนะครับนะ ก็จะเป็นผลลัพธ์ออกมานะครับ อ่า หนึ่งบวกหนึ่งหนึ่งบวกกันสามครั้งเป็นสาม สามไปบวกเจ็ดเป็นสิบนะครับสิบไปบวกเก้าเป็นสิบเก้าสูตรที่หนึ่งได้เก้า เขียนตรงนี้นะครับได้เก้า นะครับ สูตรหนึ่งได้เก้าทีนี้มาดูในส่วนของวิธีคิดสูตรที่สองนะครับก็จะใช้นะครับ สามตัวนะครับ หมุนครั้งที่สองนะ นะครับ สามตัวหมุนครั้งที่สองนะครับก็จะใช้ หลักร้อยนะครับสองครั้งแล้วก็ หลักสิบ หมุนครั้งที่สองหนึ่งครั้งนะครับ ห้าบวกห้าเป็นสิบนะครับสิบไปบวกศูนย์ก็ได้สิบ เหมือนเดิมนะได้ศูนย์ อันนั้นได้ศูนย์ นะครับ อ่ะ ถ้ามันแยก ได้แล้วนะครับเพื่อนวิธีคิดวิธีคำนวณอยู่ตรงนี้ นะครับนะ วิธีคิดอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับนะเพื่อนๆก็ดูกันเอานะในตรงนี้เป็นวิธีคิดทั้งหมดเลยนะครับแจกสูตรไปแล้วก็ดูออกนะครับอ่ะ เราจะกลับมาที่ด้านบนนะครับเพื่อนๆนะอ่ะ สูตรหนึ่งก็ได้เก้ากับศูนย์นะครับ เออสูตรหนึ่งได้เก้าสูตรสองได้ศูนย์ แอดจับคู่ให้เลยถ้าเป็นลักษณะนี้นะฮะเพื่อนๆนะแอดก็ชอบนะอ่ะเก้าศูนย์อ่ะ แอดจับคู่ให้เลยนะครับเก้าศูนย์ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะหรือว่า จะมาตัวเดียวก็ไม่รู้ <laughs> ก็ว่ากันไปตามสูตรการคำนวณนะครับนะ เป็นแค่เพียงการวิเคราะห์ตัวเลขเท่านั้นเองนะ นะครับวิเคราะห์นะเป็นการเสี่ยงทายนะครับนะเก้าศูนย์นะครับนะ ก็ได้ตามนี้ นะครับนะ แอดจับคู่ให้เบื้องต้นเลยตรงนี้นะครับเพื่อนๆคงจะเห็น ชัดเจนนะครับนะ จับคู่เลยฮะเพื่อนๆถ้าแยกกันมานะครับนะก็สรุปง่ายๆว่าถ้าตัวเลขมันแยกกันมาแบบนี้นะครับจับคู่ได้เลยเก้าศูนย์นะ ไม่แน่ก็ลองหาติดไม้ติดมือคนละใบสองใบนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนั้นที่ให้ตรงนี้เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับจบแต่เพียงเท่านี้ทุกท่านสวัสดีครับ